สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ครับ ขณะนี้เวลา 7:39 น.ครับพี่น้องครับ เช้าแล้วเด้อพี่น้อง เช้าแล้วครับ ก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งฝนฟ้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้เป็นมื้อดีครับ เป็นวันศุกร์นำครับ เป็นช่วงกลางเดือนนำครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อของสำหรับ โชคหมานของแต่ละคนเนาะในการรุ่นตัวเลขบางตัวว่าสิเข้าวินเข้าช่องบ่พี่น้องเนาะ มันมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด มักตัวใดก็จัดไปเลยครับพี่น้องแต่เช้าครับสายมาแล้วบ่ทันเด้นะครับมันสิอั้น เขาว่าจังสั่นครับพี่น้องครับ ต่อกันเลยครับในเรดาร์ดาวเทียมพี่น้องครับ เรดาร์ดาวเทียมครับฝนฟ้าแบบอากาศนะพี่น้องครับถ้าเบิ่งแบบเรดาร์ดาวเทียมกะ ฝนฟ้าแบบอากาศก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องครับ นี่หม่องผมอยู่นี่ก็ที่อยู่ประมาณนี้เนาะในความเข้มของเมฆนะครับเขาที่ออกมาให้เห็นแบบนี้ครับ นี่ลักษณะ ก็คือยังโล่งนะครับพี่น้องไทยเฮาโล่งครับบ่หมายถึงว่าไทยเฮาก็คือทั้ง ภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ครับพี่น้องครับ สังเกตว่าครับ แทบสิบ่มีเมฆเลยเด้อมื้อนี้ครับ ถ้าเฮาเบิ่งย้อนหลังไปจังเอา12ชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับว่ามีการเคลื่อนที่ของเมฆกลุ่มใดแน่ไปไหนแน่พี่น้องเนาะ เบิ่งนะครับเห็นบ่ครับ น้อยมากครับเนาะ น้อยมากที่อยู่ในโซนเฮาเนาะ นอกนั้นก็ไปอยู่นำ โซนทางพุ่นน่ะทะเลพุ่นทางไต้หวันนี่ครับไทเปเนาะไต้หวันแล้วก็ทาง ประเทศพม่าอินเดียแบงสันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับก็สิเห็นประมาณนี้ครับซึ่งมันก็บ่งบอกว่ายังบ่ปานใดเนาะเรื่องของ ฝนฟ้ามื้อนี้ครับสำหรับมื้อนี้นะยังบ่ปานใดครับถ้าเบิ่งย้อนหลังตัวนี้2ชั่วโมง62คือตัวนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งอีกก็ได้ครับนี่ประมาณนี้ครับ สังเกตว่าครับเมฆ นะครับรอแป๊บนึงครับคลิปกำลังเตรียมอยู่นะครับในการกด12ก็ต้อง รวบรวมคล้ายๆว่าดาวน์โหลดมาก่อนครับ จากนั้นก็มาแสดงภาพให้เราเห็นครับ นี่เห็นไหมครับ มันคือคล้ายๆจะเคลื่อนตัวจาก ทิศ ตะวันออกไปตกเนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆเด้พี่น้องแต่บัดนี้เวลาพี่น้องมาเบิ่งลม สวนกันนี่พี่น้องสังเกตว่าครับ ลมบ่ได้ไปคือจังเมฆดิบัดนี้นี่ลมสิไปทางนี้ครับ ลมไปทางตกไปหาตะวันออกเนาะพี่น้องเนาะสังเกต นะครับ ก็ในเมื่อเฮาเบิ่งนั่นล่ะเขาเบิ่ง ชัดขึ้นครับใกล้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะที่ทางลมยังคือเก่าครับ พัดจากตะวันตก ไปตะวันออกเฉียงเหนือครับพี่น้องแล้วก็ขึ้นเหนือแบบนี้นะพี่น้อง จากอ่าวไทยเข้ากรุงเทพ ทางตะวันออกนิดหน่อยครับก็ที่เข้าทางนี้แหละ ขึ้นไปครับ บัดนี้เบิ่งอุณหภูมินิดนึงครับในโซนของผมเนาะขอนแก่นครับ ปักหมุดบ้านผมนี่แหละ นะครับเขตจังหวัดผมนี่ก็ที่เป็นลักษณะฟ้าเปิดเด้อพี่น้องวันศุกร์ที่16ครับ ฟ้าเปิดจนฮอด4โมงแลงทุ่มหนึ่งจังสิมีลักษณะเหมือนจะมีฝนครับพี่น้อง ส่วนวันเสาร์คือกันครับ4โมงแลงทุ่มหนึ่งเป็นเวลาเดิมๆที่เขา ประมาณว่าหรือพยากรณ์ไว้ว่ามีโอกาสเกิดฝนด้วยพี่น้องเด้อ ปิดไปพี่น้องครับเฮาเบิ่งกว้างๆเนาะทีนี้เฮาก็มาเบิ่งต่อเรื่องของ ผมปักหมุดโซนผมก่อนพี่น้องครับ นะครับซูมอินเข้ามาครับ นี่บ้านฝางอยู่นี่เนาะ คลิกหนึ่งครั้งอยู่นี่ก็สิเป็นธงอยู่นี่พี่น้องครับ นะครับคันบ่ใหญ่ธงหายคลิกค้างไว้ครับ เอาเต็มจอแล้วกันเพราะว่าเบิ่งเฮาภาพรวมเนาะยิ่งมื้อนี้ต้องเบิ่งแบบ เขาเรียกว่าเบิ่งง่ายๆนิดนึงเนื่องจากว่า เบิ่งแล้วภาพรวม โอกาสเกิดฝนน่าสิน้อยนะครับเขาบอกว่าทุ่มหนึ่งพุ่นเด้6โมงทุ่มหนึ่งติ 16.00 ถึง 1 ทุ่มในช่วงนั้นเด้อครับมันสิตรงกับ การเคลื่อนที่ของเมฆมื้อนี้บ่ครับอ่ะไปกันพี่น้องครับ 7โมงเช้าครับ8โมงครับพี่น้องยังบ่มีหยังเลย9โมง10โมง11โมงไปแล้วครับ 12นาฬิกาครับ ช่วง 12นาฬิกามาหาบ่าย2นี่ครับอยู่แถวๆพิโลกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่พิโลกก็อาจสิเจอฝนนิดหน่อยพี่น้องพิโลก นครไทยครับลมสัก อวยๆมาทางเทิงชุมแพนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่สังเกตว่าขอนแก่นก็ได้ครึ้ม เพราะยังได้รับ กลุ่มเมฆกลุ่มนี้เนาะ ส่งสิครึ้มครับพี่น้องครับแถวๆสุรินทร์ก็สิมีคือกันครับในช่วงบ่าย2ครับ สุรินทร์นะพี่น้องเนาะกันทรลักษ์จังซี่มีอยู่ครับมีนิดหน่อยนะในช่วงบ่าย2เนาะถามว่าโอกาสตกมีบ่ ผมมองว่า 50-50 พี่น้องเนาะโอกาสตกหน่อยอยู่เพราะว่ามัน คุ้มนิดเดียวอะครับอาจจะแค่ลมผ่าน จังซี่นะครับพี่น้องครับเบิ่งไปก่อนเนาะ เท่าที่ผมสังเกตอย่างบ้านผมเองผมก็พยายามเบิ่งว่าความเข้มของสีเนี่ยถ้าเป็น เขียวเหลืองแดงสิส่ำใดมันจังตกพี่น้อง เนาะบางที่ก็บ่เป๊ะดอกครับมันขึ้นอยู่กับมือ เขาเรียกว่าอากาศเนาะอากาศซึ่งก็เป็นองค์ประกอบร่วมกันครับ ตอนนี้บ่าย2แล้วนี่ยังบ่เห็นว่า ยังทันได้เข้าขอนแก่นอยู่ครับพี่น้อง ช่วงบ่าย3เริ่มคุ้มแล้วครับบ่าย3เหมือนจะคุ้มทั่วไปนะครับอาจจะมีบางเล็กน้อยเนาะแต่ไป ส่งที่มี ความเป็นไปได้ได้พี่น้องที่จะตกนะครับอยู่แถว สะโบด วิเชียรบุรีครับพี่น้องครับอันนี้ตกแน่นอนครับนี่วิเชียรบุรีนี่ตกครับแดงขนาดนี้นี่โอกาสตกสูงมากพี่น้องครับ หรือตกเลยก็ว่าได้เนี่ย จังขอนแก่นผมเนี่ยก็ที่ ขึ้นไปนิดหน่อยนะพี่น้องเห็นบ่ครับนี่แถวๆหน้ากลางที่พี่น้องแถวๆนี้เนาะ กับ เหนืออุดรขึ้นไปนิดนึงเนาะ แถวใต้บ้านธาตุนะครับเหนือบ้าน บ้านดงสวรรค์แม่นบ่ผมอ่านถูกบ่เนาะเพราะว่าสายตาบ่ดีเด้อพี่น้อง อันนี้คือกันพี่น้องอันนี้อิหยังกัน กุชินารายพี่น้องก็มีโอกาสแต่ว่าถามว่าตกบ่ ผมเบิ่งว่ามีโอกาสครึ้มฝนลมจังซี่นะครับแต่ว่าถามว่าตกก็สิบ่ปานใดดอกพี่น้องมันย่อมๆเนาะถ้าแดงๆจังซี่นี่ โดนแน่พี่น้องครับมีโอกาสตกสูงครับ 17 นาฬิกาครับมันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆของเขาเนาะ ตามที่เขาพยากรณ์ไว้เด้อพี่น้อง6 โมงถึงทุ่มนึงนะครับมีโอกาสเกิดฝนตามนั้นนี่พี่น้องสังเกตบ่ตรงกันอยู่ได้กับตัวพยากรณ์เนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเนาะตรงกันอยู่ครับ นะครับขอนแก่นก็สิในช่วงทุ่มนึงเห็นบ่ครับทุ่มนึงก็สิเลยออกไปทางโพชัยมุกดาหาร ท่าแขกพี่น้องครับเขาไอ้เพื่อนบ้านเฮาครับประเทศไอ้ทางเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องไทยลาวเฮานี่ทางลาวเฮานี่ครับไปทางมุกดาหารไปจังซี่ครับพี่น้องครับ เหนืออำนาจเจริญเขตยโสธรนี่ครับพี่น้องเข้าไปทางนี้เนาะ อันนี้อาที่อ่านบ่ถูกเด้อพี่น้องบ้านเพิ่นว่าเอ้ยหยังนี่ ลำมาดามอิหยังบุ นากายอันนี้อ่านบ่ตรงเด้อพี่น้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเบิ่งเอาอยู่แถวๆท่าแขกนี่แหละครับมีโอกาสเกิดฝนเนาะ ปากเซ่มีบ่พี่น้องครับปากเซ่กะนิดน้อยใต้ปากเซ่ลงมานี่ก็สิเป็นกัมพูเดียเนาะอัตตปือนี่ใต้อัตตปือลงมานี่ มีโอกาสเกิดฝนครับพี่น้องครับ ในช่วงทุ่มหนึ่งนะครับต่อกันพี่น้องครับ2 ทุ่มครับพี่น้อง3 ทุ่มเปิดออกไปวนขึ้นเทิงพี่น้อง วนขึ้นเทิงบ่ได้ออกไปทางเวียงจันทน์โอ้สีแดงๆเดี๋ยวเบิ่งให้เพิ่นก่อนครับพี่น้อง สีแดงนี่ตกแท้ครับพี่น้องครับนี่ ปากช่องเอ้ยไม่เอ้าต้องอ่านวางเลยพี่น้องนี่ ทาง บ้านหน้าโน่นนะครับบ้านคำมื่นครับ บ้าน ดอนปอจังซี่ครับพี่น้อง บ้าน คลองเต็มจังซี่เนาะโซนนี้จัดเด้อพี่น้องนะโดนแน่นอนครับพี่น้องเนี่ยแดงขนาดนี้ตกครับ ตกเด้อครับพี่น้องครับบ้านนาโซ่จังซี่ครับพี่น้อง มีโอกาสตกสูงมากในช่วง4 ทุ่มครับ3 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วก็พี่น้อง ทางฝั่งลาวเฮานี่ส่งสิรับเต็มก็เฮาพอหยังครับ โซนนั้นป่าไม้ยังสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะยังเป็นเขตร่อง เขาเรียกว่ามีภูเขามีหยังครับเยอะนะครับโซนนั้นมีโอกาสตกสูง นะครับ4 ทุ่มไปแล้วครับ5 ทุ่ม เที่ยงคืนครับพี่น้องเอ้ากลับมาเด้พี่น้องเที่ยงคืนวนกลับมา เลาะๆตีหนึ่งพี่น้องเลาะๆตีเที่ยงคืนตีหนึ่งครับ เฮาเบิ่งครับเที่ยงคืนตีหนึ่งวนกลับมาทางนี้ครับพี่น้อง ทางพรเจริญครับพี่น้องบ้านพุ่งบ้านคำบอน บ้าน โนนท่านดิพี่น้องบ้านโนนคองสิติโพ้นคองประมาณนี้บ้านประดูสิ อยู่แถวๆเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อแถวๆนี้นะครับมันวนกลับมาไหม นี่ขึ้นทางท่าแขกแล้วก็วนมานำ เลาะแม่น้ำโขงอะครับ เลาะคือ แถวๆริมฝั่งน้ำโขงนะครับลับครับแต่ว่ามันสิวนครับจากสกลนครขึ้นมาทางพรเจริญมาทาง วนกลับมาทางอุดรธานีนะครับในช่วงตี 1ตี 2ครับ ต่อครับพี่น้องต่อนะครับ ในช่วง ตี 2ไปครับ นะครับ แล้วก็เคลื่อนกลับลงมาอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแสดงว่าลักษณะแบบนี้มุเจ้าสิตกโดนอยู่เด้อครับแถวๆเวียงจันทน์มาหาท่าแขกจากอุดร ลงมาทาง แถวๆมุกดาหารนั่นสิครับพี่น้องครับก็สิ วนไปวนมาอยู่ประมาณตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนมาหาตี 2ตี 3จนฮอดตอนนี้6โมงนี่พี่น้อง ขณะนี้6โมงก็เริ่มเปิดออกเนาะ เปิดออกไปครับในเสาร์ใหม่วันใหม่ของวันที่9ครับ วันที่16 17ครับ วันที่17เนาะเวลา9โมง10โมงเที่ยงนะครับเริ่มแล้วพี่น้องครับภาคใต้เฮาในช่วงบ่าย2นี่ครับนครศรีธรรมราชครับ เริ่มเข้าแล้วครับเริ่ม มีเมฆปกคลุมแล้วครับ สังเกตลมบ่พี่น้อง มีหางเนี่ย ถ้ามีหางสิมันทรงสีแห้งนี่เนาะพี่น้องเนาะแห้งขึ้นได้นี่เพราะว่ามันมาน้ำเมฆนี่ครับก้อนใหญ่ๆแบบนี้ ลมก็สิแห้งตามเนาะพี่น้องครับสังเกตเอาเด้อ ในส่วนของวันเสาร์นะครับในช่วงบ่าย2เริ่มคลุ่มแล้วพี่น้องครับ ตามที่เขาเบิ่งในสภาพอากาศเขาก็บอกว่า4โมงฮอดทุ่มนึงนะสิมีโอกาสเกิดฝนนะครับในขอนแก่นผมนะครับส่วนอื่นผมบ่ได้ปักหมุดเนาะก็บ่มั่นใจครับ อุบลในช่วงบ่าย2พี่น้องครับ มาจากฝั่ง เขาเรียกว่ากัมพูชาเนาะพี่น้องครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับช่วง5โมงแลงนี่ มาจากเขามาแล้วครับพี่น้องครับ เมฆที่อยู่ทะเลตรงเนี้ยเขามาทาง ทวายนะครับทางพม่าแล้วก็ผ่านมาทางพิโลกครับในช่วง5โมงแลงเนาะ ต่อครับพี่น้อง6โมง วนลงมาทาง นครราชสีมาครับกำลังสิลงนะครับผ่านวิเชียรบุรีนครสวรรค์นะครับเห็นบ่ครับนี่ครับคือกลุ่มนี้ครับ กลุ่มเมฆกลุ่มนี้ในช่วง5โมงมาฮอด2ทุ่มครับยังอยู่แสดงว่ามีโอกาสตกต่อเนื่องอยู่ในช่วงนี้แหละครับนี่ นครสวรรค์นี่ครับวิเชียรบุรีนะครับพี่น้องครับพระนครศรีอยุธยานะครับโคราชนะครับนครราชสีมาครับใต้ขอนแก่นก็คือ ในส่วนของร้อยเอ็ดพยัคฆภูมิพิสัยครับประมาณนี้เนาะสีแดงแบบนี้จัดเลยครับพี่น้องครับจัดเต็ม เลยพี่น้องพยัคฆภูมิพิสัยครับ บ้าน นี่ยังแน่เนาะนี่ บ้านสะแบงครับ บ้านน้ำค่ำพี่น้องครับแถวๆนี้เนาะ บ้านกกกุงสิครับบ้านโน่นสำราญสิเด้อพี่น้องครับ อยู่แถวๆ ตรงไหนครับพี่น้องครับ โกสุมพยัคฆภูมิพิสัยเด้อพี่น้องแถวๆนี้นะครับจัดเต็มนะครับในเขตอีสานเฮา ส่วนทางภาคกลางนะครับก็จะเป็นทางเลยนครสวรรค์มาเป็นวิเชียรบุรีเด้อพี่น้องครับ ส่งสีแดงนะครับ ต่อพี่น้องครับ 2 ทุ่มของวันเสาร์เลยเด้อ นะครับเฮาเบิ่งฮอดเช้าแล้วกัน เบิ่งมือขามมือไปนะครับ ในช่วง4 ทุ่มเอาไปออกกันอยู่ทางเวียงจันทน์ไปเลยพี่น้องครับ จัดเต็มเลยนั่นสีแดงแจ๋เลยพี่น้องโอ้โหอันนี้ เที่ยงคืนพี่น้อง ไทยอุดรวะนี่ อ๋อเกือบพี่น้องเกือบฮอดไทยอุดรครับช่วงเที่ยงคืนนะครับอยู่แถวๆบ้านโพนคองพี่น้อง บ้านตะโคครับ พรเจริญครับพี่น้องครับ ติดฝั่ง เวียงจันทน์เฮานี่ครับจัดเต็มแล้วโซนเวียงจันทน์ก็จัดเต็มอยู่แล้วเนาะพี่น้องครับ นะครับโค้งๆมาทางพี่บ้านดอนดูพรเจริญจังซี่นี่ครับแดงๆแบบนี้นี่ ตกแน่นอนเนาะพี่น้องครับตกแน่นอนเนาะในช่วงไหนครับเที่ยงคืนครับ5 ทุ่มเที่ยงคืนเด้อผู้ใดอยู่แถวๆเทิงอุดรขึ้นไปเนี่ยโดนแน่นอนครับแล้วก็สิวนลงมาในช่วงตี 1นะครับ ตี 1คอยมาทาง พี่ครับทาง ท่าแขกบ้านธาตุสิลงทางมุกดาหารนะพี่น้องบ่รู้ว่าสิลงบ่ลงเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอีกจักหน่อยครับในช่วงตี 2ตี 3ครับ ตี 4ครับอ๋อบ่ฮอดครับพี่น้องไปวนอยู่แถวๆริมน้ำโขงนั่นแหละครับ นะ6 โมงเช้า7 โมงครับ ก็ส่งเปิดได้ละแต่ละหม่องครับ ซ่อมอยู่เด้อพี่น้องขอนแก่นเฮา ผู้ทางอื่นเขาเมิดนะครับ ขอนแก่นก็ที่มีแค่ผ่านกับขึ้นไปน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องเพราะหยังว่า เพราะว่าเมฆบ่ได้คลุมเฮาครับบ่ได้คลุมสีแดงก็บ่ได้คลุมก็แสดงว่าเฮาบ่โอกาสเกิดฝนน้อยมากครับ เท่าที่เบิ่งก็อยู่ในช่วง ตามที่เพิ่นพยากรณ์ไว้ครับ4 โมงฮอดทุ่มนึงมีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับก็คือมื้อนี้แหละนะครับส่วนมื้ออื่นก็คือกันครับพี่น้องครับ4 โมงฮอดทุ่มนึงมีโอกาสเกิดนะครับ ส่วนหม่องใดที่ผมเบิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งว่าอยู่โซนใดแน่ก็ลองกลับไปเบิ่งคลิปตอนต้นใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอาจสิเห็นว่าหม่องใดที่เมฆมันไหลผ่านนะครับมีสีแดง สีเหลืองเข้มจังซี่ครับ มีโอกาสเกิดฝนด้วยพี่น้องแล้วก็มีจุดขาวๆคือสายฟ้าฟาดนั่นคือสัญลักษณ์ของ ฝนฟ้าผ่านี่ครับน้องสังเกตเนาะฝนฟ้าผ่านะพี่น้องครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับเบิ่งไปนำกันครับเพื่อผู้ใดเดินทางก็สิได้ ระแวดระวังนะครับเดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ